สวัสดีครับกับสวัสดีแฟน เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับกับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักศึกมวยไทยพันธมิตรครับมวยฮิตวันจันทร์ครับ ห้า สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ณ เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองครับ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปทางช่อง ทู ฟอร์ ยู นะครับ แปด คู่ในรายการครับวันนี้ผมจะมาให้ทัศนวิจารณ์ สี่ คู่แรกช่วงถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู นะครับก็ถือว่าวิเคราะห์วิจารณ์กันแบบกระชับฉับไวกันเลยนะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา ไปอัปเดตคู่มวยทั้ง สี่ คู่ในรายการให้แฟนมวยได้ทราบเบื้องต้นกันก่อน คู่แรกเป็นตะวันฉายอัปเปอร์คัตมวยไทยพบกับสมิงเหล็กลูกควนมิตรครับหนึ่งร้อยสิบปอนด์คู่สองเป็นออโต้บูมเด็กเซียนพบกับเพชรชัยนาทศิษย์อาจารย์ต่าย สี่สิบสาม กิโล คู่สามครับสี่พลังสอสลาชีพพบกับสามต่อสอบุญชัยหนึ่งร้อยแปดปอนด์ครับคู่ที่สี่คู่เอกครับสมิงเอกอาสิงห์เอกมัยบังมัดคลองตันครับพบกับคฤหาสน์ชห้าพยัคฆ์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ฝากการกดไลค์กดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube กันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้นำคลิปต่อไปกันด้วยฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาครบวงจรฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไปให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักกันเลยครับก็ไปไวกันเลยนะครับก็กระชับฉับไวก็ให้ทัศนวิจารณ์กันแบบเร่งด่วนกันไปเลยนะครับก็บวกเรทราคาล่าสุดณตอนนี้นะครับก็ประมาณเกือบจะ สิบเอ็ดโมง คู่แรกเป็นตะวันฉายอัปเปอร์คัตมวยไทยพบกับสมิงเหล็กลูกควันมิตรครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์ฝ่ายแดงครับเจ้าตะวันฉาย อัปเปอร์คัตมวยไทยครับตะวันฉายอัปเปอร์คัตมวยไทยหรือว่า ถ้าจะสอสมหมายนะตัวนี้ซ้อมอยู่สอสมหมายนะครับสิบหกปีมวยจากภูเก็ตสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรพื้นเพเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับ ต้นๆเล่นฝีมือได้วงในเดินบู๊เดินปั้มเดินตีขยันออกขยันทำครับเดินได้ถอยเป็นครับมีทุกลูกต่อยสม่ำเสมอร่างกายดีกว่าแต่ว่ากระดูกมวยยังน้อยอยู่นะต่อยมาประมาณสามสิบครั้ง ชนะขุนเดชยุทธการมวยไทยที่ตูปะเตมี ขออภัยครับชนะน็อกยกสี่พยัคฆ์อีสาน เอ เค ห้าพยัคฆ์ครับที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็มาชนะขุนเดชยุทธการมวยไทยที่เวทีมวยกองทัพอากาศ ล่าสุดชนะยกสี่ครับเจ้าสมานชัยสิทธิพิทักษ์ชัยที่กองทัพอากาศหนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกครับ สมิงเหล็กลูกควานมิตรหรือว่าสอสุวรรณวงศ์ครับตัวนี้รุ่นพี่ครับสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับจากนครศรีซ้อมอยู่ที่มิตรมวยไทยที่รามอินทรานะครับ พื้นเพก็เป็นมวยประเภทครบเครื่องครับนอกได้ในดีมีทุกลูกครับกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นดีกว่าแต่ว่าหายไปนานครับ ก็เพิ่งกลับมาโชว์ฟอร์มไว้ไฟแรกก็ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่นะ ไฟล่าสุดที่ต่อยไว้ครับแพ้เพชรแดงวันของโอม เอ็ม บี เค ที่กองทัพอากาศยี่สิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับถ้าพูดสภาพร่างกายชั่วโมงนี้ก็ตะวันฉายเขาก็ดีกว่าแล้วครับประมาณสี่ไฟหลังในชนะรวดเลยนะครับ ฟอร์มสดมากๆนอกได้ในดีครับสภาพร่างกายดีกว่า หนึ่งร้อยสิบปอนด์เมื่อเช้าเนี่ยมา หนึ่งร้อยเก้าจุดแปด ฝ่ายน้ำเงินมา หนึ่งร้อย มา ร้อยเก้าจุดแปด เช่นกันครับก็น้ำหนักมาขาดด้วยกันทั้งคู่นะครับเมื่อเช้า คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ เรทราคาล่าสุดเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะตะวันฉายเป็นต่อประมาณ สิบเอ็ดแปด ต่อยสม่ำเสมอกว่าครับได้เปรียบเรื่องสภาพร่างกายความสดความหนุ่มส่วนสมิงเหล็กหายจากเมืองกรุงไปนานเพิ่งกลับมาโชว์ฟอร์มไว้ล่าสุดเดือนมิถุนายนก็ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่คู่นี้ส่วนตัวยังชอบไปที่เจ้าตะวันฉายอัปเปอร์คัตมวยไทยครับชอบสภาพร่างกายครับเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ตลอดสม่ำเสมอกว่ามีนอกมีในครับต้นๆ ฝีมือเป็นรองวงในก็ถือว่าได้เปรียบนะจะชนะเจ้าสมิงเหล็กลูกควันมิตร คู่สองเป็นออโต้บูมเด็กเซียนพบกับเพชรชัยนาทศิษย์อาจารย์ต่ายครับเวทพิกัดหนึ่งร้อย อ่าขึ้นกระดานร้อยปอนด์นะครับแต่ว่าชกกันจริงเนี่ยสี่สิบสามกิโลนะครับไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดง ออโต้บูมเด็กเซียนครับตัวนี้ก็จากอุดรนะครับวัยสิบเจ็ดปีหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับพื้นเพเป็นมวยขวา มวยเข่าครับประเภทเข่าล็อกลัดมัดตีปั๊มตีทะลุดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับประเภทเปิดเกมท้าดวลชวนแรกครับก็ มวยยังใหม่อยู่ครับต่อยมาประมาณสิบ กว่าไฟต์ประมาณยังไม่ถึงยี่สิบไฟต์อ่ะ ชนะนอกยกสี่เงาพยัคฆ์สิงห์คลองสี่ที่เพชรบุรีครับแพ้ลูกคนเหนือ เพชรหนองบัวที่อยุธยาล่าสุดมาชนะนอกยกสี่เจ้าเลนูชัยเกียรติธงยศ ที่กองทัพอากาศครับเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมา คู่ชกเพชรชัยนาทศิษย์อาจารย์ต่ายเพชรวีราชน เทิงเพชรสีทองครับตัวนี้ก็จากโคราชซ้อมอยู่ที่ชัยนาทที่เพชรสีทองครับสิบหกปีหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรก็ต่อยมาประมาณยี่สิบกว่าครั้งก็กระดูกมวยยังน้อยด้วยกันทั้งคู่พื้นเพก็เป็นมวยเข่าครบเครื่องครับต้นๆมีหมัดมีศอกลุ้นได้วงในล็อกรัดมัดตีปั้มตีทะลุดุดันครับ ชนะทับหน้ายุทธการมวยไทยที่ตุปะเตมีครับแล้วก็มาแพ้ทับหน้ายุทธการมวยไทยที่ตุปะเตมีแพ้ธนพัฒน์ศักดิ์สมชายที่ตุปะเตมีครับเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา น้ำหนักสอบเมื่อเช้าครับสี่สิบสามกิโลนะครับคู่นี้ต่อยกันสี่สิบสามกิโล ฝ่ายแดงมาสี่สิบสามเท่าพิกัดฝ่ายน้ำเงินมา สี่สิบสองจุดเก้า คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับเข่าชนเข่าเลทเปิดอยู่ที่ออโต้เป็นต่อ สิบเอ็ดแปด คู่นี้กระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นก็พอๆกันแหละครับ ชื่อมวยการผ่านมวยก็พอๆกันต่อยมาประมาณยี่สิบไฟต์อีกคนนึงสิบเก้าอีกคนนึงยี่สิบเอ็ดไฟต์อ่ะไม่ห่างอะไรกันมากนะคู่นี้พื้นเพก็เป็นมวยเข่าชนเข่าด้วยกันทั้งคู่ด้วยแต่วันนี้ผมชอบไปที่เจ้าออโต้บูมเด็กเซียนนะ ชอบออโต้บูมเด็กเซียนก็ ข้อค่ายการทำมวยน้ำเลี้ยงมวยเด็กเนี่ยผมดูว่าตัวปั้มตัวซ้อมเยอะกว่า แล้วก็เข่าแข็งแกร่งแข็งแรงเป็นมวยขวาต้นๆนี่มีหมัดมีศอกลุ้นได้นะส่วนวงในก็ค่อยไปลุ้นกันอีกทีเพราะว่ามวยคู่นี้มันเป็นประเภทเข่าชนเข่าด้วยกันทั้งคู่อ่ะแต่ว่าถ้าพูดถึงความหลากหลายวันนี้ผมชอบที่เจ้าออโต้นะจะชนะเพชรชัยนาท ศิษย์อาจารย์ต่ายครับ ส่วนคู่ที่สามครับรองคู่เอก สีพลังสอสละชีพหรือว่าลูกเจ้าพ่อกุมกันครับพบกับเจ้าสามต่อสอบูลชัยร้อยแปดปอนด์ครับฝ่ายแดงครับสีพลังสอสละชีพครับจากชัยภูมิซ้อมลูกเจ้าพ่อกุมกันที่สระบุรีสิบเจ็ดปีหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรพื้นเพเป็นมวยเข่าครับขุนเข่าคนป่าครับตัวนี้เปิดเกมเดินบู๊เดินชนเข่าล้วนๆล็อกลัดมัดตีปั๊มตีทะลุดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงท้าดวลชวนแรกเดินบู๊เดินชนตลอดครับ จานอกยกสามซูเปอร์แบงค์จอร์ลี่ยิมที่ราชดำเนินชนะตีเล็กอาจศึกมวยไทยที่ตูปะเตมีแพ้เด็กเมืองชนพีบุญหลายที่กองทัพอากาศครับหนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา คู่ชกครับเจ้าสามต่อสอบูลชัยครับเงาะบางกะปิอภิชาติมวยไทยยิมตัวเดียวเดียวกันครับจากลำปางซ้อมอยู่ที่สอบูลชัยที่ลำปาง สิบแปดปีครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรครับเป็นมวยประเภทซ้ายหมัดศอกอันตรายทรงสไตล์ไฟเตอร์ครับต้นๆเนี่ยลุ้นได้เลยลุ้นนับน็อกได้ครับกดไม่ลงก็ค่อยขยับขยายนะเพราะว่าเขาในสี่พลังตัวนี้ประเภทแข็งโป๊กเลยนะ สามไฟหลังสุดมีแพ้น็อกยกสี่ยอดมณีสวนจากคาเฟ่ที่ตูปาเตมีแล้วก็มาแพ้คะแนนเพชรน้ำเอกศิษย์สามพี่น้องที่ตูปาเตมีครับ ชนะน็อกยกสี่เสือบอลบูมเด็กเสียนที่เวทีมวยอ้อมน้อยครับหกกรกฎาคมที่ผ่านมาคู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับเวทพิกัดหนึ่งร้อย อ่า หนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับไปดูน้ำหนักสอบเมื่อเช้า ฝ่ายแดงครับมา หนึ่งร้อยแปดจุดแปด ลด ศูนย์จุดแปด ฝ่ายน้ำเงินมา หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสี่ ขาด ศูนย์จุดหก น้ำหนักฝ่ายน้ำเงินมาขาดนิดหน่อยนะครับเมื่อเช้า เลทเปิดใครต่อรองนะครับคู่นี้ต้นๆผมแนะนำให้เข้าไปก่อนที่เจ้าสามต่อสอบุญชัยการผ่านมวยกระดูกมวยดีกว่าต้นๆเนี่ยหมัดศอกซ้ายลุ้นได้เลยส่วนเจ้าสีพลังเป็นมวยเข่าแข็งแรงจริงแล้วก็ลูกทะลุดุดันเนี่ยได้เปรียบจริงวงในแต่ว่าต้นๆมันนี้ต้องดูว่าโดนอะไรแรงๆแล้วอยู่ได้หรือเปล่าสามต่อตัวนี้ประเภทหนักจริงแรงจริงนะต้นๆเนี่ยลุ้นได้เลย วันนี้ออกไปที่สามต่อครับลุ้นนับน็อกก่อนลุ้นหยิบสดก่อนครับกดไม่ลงมีราคาขยับขยายแน่นอน จะชนะเจ้าสีพลังสอสละชีพ คู่ที่สี่คู่เอกประจำรายการครับสิงห์เอกมัยบางมัดคลองตันครับพบกับเจ้าคฤหาสน์ชห้าพยัคฆ์ครับร้อยสิบแปด ฝ่ายแดงครับเจ้า สิงห์เอกมัยบางมัดคลองตันเมืองชัยศรีกำนันหนึ่งครับ มวยจากนครสวรรค์ครับซ้อมอยู่ที่ศรีกำนันหนึ่งยี่สิบปีครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยดักแทงเหลี่ยมเชิงชกความเป็นมวยดีจุกจิกชกยาก ชนะพันลำสอสมหมายที่ราชดำเนินชนะเพชรชาคิดอินไฟสไตล์ครับที่ตูปาเตมี ล่าสุดมาชนะเจ้าเพชรชาคิดอีกครั้งครับที่รังสิตได้นับแปดยกสี่นะครับวันนั้นก็พลิก คู่ชกครับคฤหาสน์ชห้าพยัคฆ์หรือว่าไฟแดงชห้าอ่าไฟแรงชห้าพยัคฆ์เดิมครับมวยจากบุรีรัมย์ซ้อมชห้าพยัคฆ์สิบห้าปีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร มวยจังหวะฝีมือเข่าครับประเภทล็อกลัดมัดตีปั๊มตีทะลุดุดันต้นๆก็เล่นฝีมือได้ความเป็นมวยก็ประมาณนึงครับแต่ว่าอาวุธหลักก็คือเข่า แพ้นอกยกหนึ่งภูสิงห์ประธานดิ่งคลองสวนปูรีสอร์ทที่รังสิตชนะกล้าศึกสอสมาคมที่ตูปะเตมีครับแล้วก็มาแพ้เดชอนันต์วอเวียงศักดิ์ที่กองทัพอากาศสิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา คู่นี้น้ำหนักสองเมื่อเช้าฝ่ายแดงลด ศูนย์จุดหก ฝ่ายน้ำเงินเนี่ยมาเท่าพิกัดนะครับ คู่นี้ถ้าพูดถึงการดูกมวยการผ่านมวย คือถ้าพูดถึงต่อยมวยมาเยอะกว่าเนี่ยคู่ขี้สูสีนะแต่ถ้าพูดถึงการผ่านมวย ชื่อมวยลึกๆแล้วเนี่ยเจ้า สิงห์เอกมัยเนี่ย ดีกว่านะการผ่านมวยดีกว่าวันนี้ก็คฤหาสน์เนี่ยเขาสดขึ้นมาแหละคฤหาสน์หรือว่าเจ้าไฟแรงเนี่ยสดขึ้นมาได้เปรียบเรื่องสภาพร่างกายแต่ว่าต้นๆวันนี้จะเข้าถึงหรือเปล่าสิงห์เอกมัยตัวนี้ประเภทจุกจิกจกยากนะทางมวยดีกว่าแล้วก็บรรยากาศหน้าเสือดีด้วย คู่นี้เลทเปิดอยู่ที่สิงห์เอกมัยเป็นต่อในราคาเสมอต้นๆก็ต้องเข้าไปที่สิงห์เอกมัยก่อนอ่ะไม่ยุบไม่ย่นไม่แผ่วดีกว่าเยอะครับวันนี้มีโอกาสม้วนเดียวสูงครับหลักเหลี่ยมเชิงชกความเป็นมวยดีจุกจิกชกยากครับวงในมีลูกขวางแล้วก็มีศอกด้วยนะตัวเนี้ยคฤหาสน์เป็นมวยเข่าต้องลุ้นท้ายๆเลยวันนี้ถ้าเข้าไม่ถึงตัวเข้าไม่ติดวันนี้ก็เหนื่อย วันนี้ออกไปที่สิงห์เอกมัยครับจะชนะคฤหาสน์ชห้าพยัคฆ์ครับชื่อชั้นการผ่านมวยดีกว่าครับวันนี้จะชนะรุ่นน้องอย่างคฤหาสน์ชห้าพยัคฆ์ได้ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาสรุปว่ารักมวยชอบสามดาวแล้วก็ห้าดาวประจำรายการให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้หน้าเวทีประกอบการตัดสินใจของท่าน สามดาวประจำรายการวันนี้ผมชอบที่สามต่อสอบุญชัยจะชนะเจ้าศรีบาลังสอสลาชีพยังไงก็ต้องลุ้นสามต่อก่อน หนักแรงทุกลูกครับโอ้ล่าสุดเด็กกดเสือบอลลงเนี่ยไม่ธรรมดานะ คือเป็นมวยซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้ายอันตรายมากๆครับศรีพลังเนี่ยเป็นมวยเข่าต้องลุ้นท้ายๆเลยกระดูกมวยยังน้อยด้วยแต่ว่าได้ลูกทะลุดุดันครับวันนี้ผมมองว่ากว่าจะจับกว่าจะปั้มกว่าจะตีได้ไปปลายเนี่ยผมรู้ว่าเหนื่อยต้นๆเนี่ยยังไงก็ต้องลุ้นสามต่อก่อนไม่หลับไม่หล่นน่าจะมีเมามีซึมกันบ้างอ่ะ ส่วนห้าดาววันนี้ผมชอบด้วยสิงห์เอกมัยบางมัดคลองตันครับชื่อชั้นการผ่านมวยดีกว่าฝีมือความเป็นมวยดีกว่าจุกจิกจกยากไม่ยุบไม่หมดแรงวันนี้มีโอกาสม้วนเดียวสูงนะวันนี้ผมชอบมากเป็นมวยชอบห้าดาวเลยสิงห์เอกมัยบางมัดคลองตัน ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปมวยชอบสี่คู่คู่แรกชอบไปที่ตะวันฉายอัปคัตมวยไทยคู่สองผมชอบไปที่ออโต้บูมเด็กเซียนคู่สามชอบไปที่สามต่อสอบุญชัยคู่ที่สี่ชอบไปที่สิงห์เอกมัยบางมัดคลองตันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านเฮงๆรวยๆจากลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ